อืมถ้าอยากไปกินข้าวบ้านแม่แล้วเอากล่องข้าวเราไปด้วยนึ่งข้าวแล้วเอาไปเลย อยากไปเล่นบ้านน้องเอากล่องข้าวไปด้วยเลยสบายด้วย ไปกินกับน้องกับนุ่งเราถือไปด้วยเนาะเอาเป็นว่าบ่าวเพชรอยากบอกว่า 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 อื ถ้าอยากไปกินข้าวบ้านแม่แล้วเอากล่องข้าวเราไปด้วยนึ่งข้าวแล้วเอาไปเลย อยากไปเล่นบ้านน้องเอากล่องข้าวไปด้วยเลยสบายด้วย ไปกินกับน้องกับนุ่งก็ถือไปด้วยเนาะเอาเป็นว่าบ่าวเพชรอยากบอกว่า อืมถ้าอยากไปกินข้าวบ้านแม่แล้วเอากล่องข้าวเราไปด้วยนึ่งข้าวแล้วเอาไปเลย อยากไปเล่นบ้านน้องเอากล่องข้าวไปด้วยเลยสบายด้วย ไปกินกับน้องกับนุ่งก็ถือไปด้วยเนาะเอาเป็นว่าบ่าวเพชรอยากบอกว่า อืมถ้าอยากไปกินข้าวบ้านแม่แล้วเอา
ข่อยละชีวิตข่อยละมาจมปักอยู่กับเรานี่สิบกว่าปีนะพี่น้อง บ่ได้พี่หาอย่าง
เจ้าก็เป็นคนงานด่างหน้าตาค่อนข้างจะดีอยู่ดีโอไป
อืม
เจ้าออกจากไปไปเจ้าจะว่าคนดีๆอะไร
ผมบ่ได้แม่นเจ้าเนาะข่อยบ่แม่นความความคิดของข่อยบ่แม่นสิป้าผัวเลยสิไปเอาผัว คนแบบข่อยบ่มีทางข่อยสิไปคิดแบบนั้น
เอาถ้าเกิดเจ้าได้คนดีๆกว่า
เออก็บ่แน่ถ้ามีเงินกูก็สิเอาอยู่ แต่บ่มีเงินน่ะสิมาหาขี้ทุกข์กัน อันค้าเลี้ยงกันกูก็บ่เอาอีกแบบน่ะกูเมื่อยทุกข์แล้วเด้ เออ